ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม อย่างที่เห็นเลยนะผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ ไข่มังกร นะผมแล้วก็มีรถถังนะผมแล้วก็มีเดี๋ยววันนี้ผมจะจุดใส่น้ำส้มแล้วก็น้ำแดงให้ดูกันนะผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองด้วย ประทัด รถถังของเราก่อนนะผมให้มันยินใส่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมตอนนี้เดี๋ยวเราย้ายกันก่อนนะครับ นี่คือลูกบอลแบบ1 บาทแล้วก็แบบ2 บาทนะครับสเปโร่ เดี๋ยวเรามาลองกับน้ำส้มก่อนเนาะ นี่ น้ำส้มยังไม่ได้แกะเลยนะฮะอันนี้ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวเราจะให้รถถังของเราเนี่ยพ่นใส่ให้ดูนะผมเนาะมา โอเคเรามาดูกันนะครับ โอเคโหมา ดูรถถังของเราครับผมพ่นใส่น้ำส้มของเราเนาะ ดูน้ำส้มนะจะเป็นไรหรือไม่ โอ้ โห โอ้ โห พี่น้องฮะพี่น้องฮะหมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะ รถถังของเราแรงมากเลยนะครับ นี่น้ำส้มของเราแต่ละดู โอ้ เฮ้ยเอาอีกนัดหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาเอาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเนาะ ให้มันวิ่งชงแบบนี้เลยนะ มาดูกันนะฮะ โอเคมาดูนะฮะ น้ำส้มของเราไม่เหลือแล้วนะครับแต่ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับเนาะ นี่ ดู โอ้โห สภาพอย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราแกะก่อนนะฮะเดี๋ยวเราขอแกะก่อน ดูกันนะครับผม โอ้โหมา ดับไหม ติดอยู่นะ โอ้โหมา ดับไหม ติดอยู่นะ น้ำส้ม แปลงร่างเป็นสีอะไรเอ่ย ดู ผมว่ามันเสี่ยงนะแบบเนี้ย แบบนี้อยู่ได้ไหม โอเค นี่มา มันก้อนของเราเดี๋ยวเอาส่องน้ำพร้อมกันหน่อยสิโอ้โหจมลงไปละ มันจมลงไปแล้วฮะ วางไม่ได้เนาะ โอ้โหจมลงไปแล้ว <laughs> มันเป็นน้ำครับผมเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นี่นะ โอเค ให้มันมีที่เกาะนิดนึงโอเค มา โอ้ มา นั้นนี้ทะลุขึ้นมาเลยเว้ย โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นสเปโร่กันดีกว่านะฮะ เราต้องรีบวิ่งแล้วนะครับผมเนาะ มาโอเค โอเค โอ้โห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  แตกกระจาย แตกกระจายเลยนะครับดู นี่ ไหนไข่มังกรที่มัน จมลงไปเมื่อกี้ นี่ไง นี่ ติดไหม โอ้มีลมนะฮะ ไม่น่าติดไม่น่าจะไหวละโอเคติดไหวอยู่ แต่ก็ไม่ติดละ ชมของเราแตกไปเรียบร้อยแล้วรอบนี้เรามาเจอกันที่น้ำแดงนะฮะเดี๋ยวขอแกะก่อน น้ำแดงนิซ่านะ ดู โอเค เดี๋ยวเรามาเจอให้มันเจอนี่ดีกว่า ประทัดสี่ต่อเลยนะแบบเนี้ย สี่ดราก้อนไฟเนาะ มา สี่ต่อก็มีสี่นัดนะครับ เดี๋ยวเราจุดแล้วเอาเข้าไปดีกว่านะ อย่าไปทำตามนะฮะ มันอันตรายมากเลยนะครับผม มาดูกันเลยวู้ ติดไหม โอ้โหฟอง ออกมาอย่างเดียวนะ ติดหรือไม่ น่าจะดับแล้วน่าจะติดอยู่นะ ดับแล้วครับผม เมื่อกี้ผมจมลงไปเนาะ เอาใหม่อีกนัดหนึ่ง มันต้องให้ลงทันนี้เว้ยนี่ทันนี้เว้ยฟุบ มา มันต้องให้ลงทันนี้เว้ย นี่ทันนี้เว้ยฟุบ มา นี่ทันนี้เว้ยฟุบ มา สองนัด จบแล้ว หกหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ระเบิดขึ้นไปสวยมากเลยนะอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่อีก ติดแค่สองนัดนะครับผม มารอบนี้ไม่ดับนะ ไม่มีน้ำนะครับมา เอา ดับเฉย ดับนะครับเอาใหม่ อ่ะ มันต้องใส่ทันนี้ไว้โอ้โหล้มละมา มันต้องใส่ทันนี้ไว้โอ้โหล้มละมา ล้มละมา สองต่อ มีแค่สองต่อ หมดแล้ว รอบนี้เราให้เจอตัวนี้ดีกว่านะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะล้มไปอีกแล้ว โอเคพออยู่ได้อยู่ โอเค มานะผม เตรียมตัววิ่งกันเลยนะครับ โอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้โห ไม่ลงแต่ผมคิดว่านั่นนี้น่าจะบังนะฮะ นั่นนี้น่าจะบัก เอาใหม่ฮะ เพราะว่าเสียนไม่ดานเลยเนาะ อยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ลมซะละ โอ้โห ไม่ออกมาเลย ทิ้งไว้ก่อน เพราะข้างในมีไฟเนาะ อ่ะ แบบ2 บาท เดี๋ยวให้มันดังลงไปข้างล่างเลยเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอ้โห บักเฉยเลย ดูดิ ไม่ติดว่ะ เฮ้ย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  ไม่ติดว่ะพี่น้อง เอาใหม่ แบบ2 บาทครับผมมาเดี๋ยวเราให้มันดันลงไปเลยนะ ขวดน้ำหายไปไหนละ อยู่นี่นะฮะ ขวดปิ้ว ปุ้มทีเดียวเลยดูดิ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผมในการทดลอง จุดใส่ น้ำส้มและน้ำอัดลมเนาะ ท้ายที่สุดเนี้ยผมชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ